สวัสดีครับ ผมดรซอย วันนี้จะมาแนะนำการสาธิตสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 ที่จะช่วยตอบโจทย์เกษตรกรให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การสาธิตการช่วยกระจายตัวของสารที่มีน้ำมันเป็นส่วนผสม อุปกรณ์ที่ใช้ แก้วน้ำใส2ใบ ช้อน2คัน น้ำเปล่า สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 น้ำมันเครื่องที่ยังไม่ใช้งาน เรามาเริ่มการสาธิตกันเลยครับ เริ่มจากเติมน้ำประมาณ3/4ของแก้ว ลงในแก้วน้ำทั้งสองใบ หยดแอปซ่า80 15-20 หยด ลงในแก้วน้ำใบที่2แล้วใช้ช้อนคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำมันเครื่องลงในแก้วทั้งสองใบ แล้วใช้ช้อนคนให้เข้ากันในแต่ละแก้วครับ ผลที่ออกมาจะเห็นได้ว่าแก้วใบที่1ที่ไม่ได้ผสมแอปซ่า80 น้ำมันเครื่องจะไม่กระจายตัวและแยกชั้นระหว่างน้ำกับน้ำมันเครื่อง ในขณะที่แก้วใบที่2ที่ผสมแอปซ่า80 กลับเห็นได้ชัดว่าน้ำมันกระจายตัวเข้ากับน้ำได้ การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า80 ช่วยในการกระจายตัวของสารที่มีน้ำมันเป็นส่วนผสมครับ